ซันนี่ สุวรรณเมธานนท์สูญเสียคุณแม่ย้อนรูปคู่ในวัยเด็กแฟนๆร่วมอาลัย นับว่าเป็นเรื่องเศร้าที่ยากจะทำใจสำหรับพระเอกหนุ่มซันนี่ สุวรรณเมธานนท์หลังจากต้องสูญเสียคุณแม่มาจอลินสุวรรณเมธานนท์ไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยทางด้านพี่ชายของซันนี่ได้โพสต์ขอบคุณทุกๆคนและทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ครอบครัว สุวรรณเมธานนท์ และทางซันนี่ได้เปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์เป็นรูปในสมัยเด็กทับคู่กับคุณแม่ ทั้งยังได้ฝากคำขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ทุกคนส่งมาให้ด้วยเช่นกัน สำหรับพิธีการนั้นทางครอบครัวได้เป็นแบบคริสต์และจัดแบบส่วนตัว ทีมข่าวบันเทิงข้อมูลทั่วไปขอแสดงความเสียใจและส่งกำลังใจให้ครอบครัวสุวรรณเมธานนท์ด้วยนะคะ